ตำนานมาตลอด ไวรัลชุดออกงาน โบเมลดา แฟชั่นสุดล้ำทั้งสวยสง่า เซ็กซี่ครบจบในชุดเดียวโซเชียลแห่แซวที่มาของชุดกึ่งทางการ เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2567 เรียกว่า จะขยับตัวทำอะไรก็กลายเป็นมีมเรียกเสียงหัวเราะ และสร้างรอยยิ้มให้โลกโซเชียลอยู่เสมอสำหรับนางเอกสาวอารมณ์ดี โบเมลดา เจ้าของตำแหน่งลูกรักโซเชียลผู้สร้างตำนานบทใหม่ในทุกๆ วัน ล่าสุด โบเมลดา ก็กลายเป็นไวรัลโด่งดังไปทั่วโลกโซเชียลขณะนี้สำหรับลุคร่วมงานเปิดตัวร้าน VICTORIAS Secret Full ASSORTMENT สาขาที่ 4 ในประเทศไทย อย่างเป็นทางการณสยามเซ็นเตอร์ ภาพประกอบ โดยสาวโบมาในลุคสุดละมุนปล่อยผมยาวลอนสวยเมคอัพออร่าฉ่ำ พร้อมชุดราตรีสีชมพูตัวสั้นที่มีหางงยาวกรุยกรายเรียกได้ว่า โทนชมพูเข้ากับสาวโบสุดๆยิ่งเสริมให้ดูหวานยิ่งขึ้นกว่าเดิม มองผ่านๆอาจคิดว่าเป็นชุดเดรส ธรรมดาแต่ขอบอกเลยว่าขึ้นชื่อว่าโบเมลดาจะธรรมดาได้ยังไงมางานเปิดตัวชุดชั้นในสุดเซ็กซี่ VICTORIAS Secret ทั้งทีก็ต้องมีลูกเล่นซะหน่อย โดยครึ่งซีกของชุดเผยผิวออกร่าอวดความเซ็กซี่กับชุดชั้นในลูกไม้สีฟ้าตัดกับเดรสสีชมพูเว้าลึกลงไปถึงเอวทั้งหวานทุ้งเปรี้ยวแซ่บครบจบในคนเดียวจริง ฮ่าฮ่าภาพประกอบ งานนี้แฟนๆ นอกจากจะชื่นชมความสวย ยังแห่แซวลูกเล่นชุดกันยกใหญ่ อาทิ ที่มาของชุดกึ่งทางการ ตอนแรกเห็นแค่รูปคิดว่ายายโบเมทำไมแต่งเบาจังเพื่อนคนอื่นโชว์ชุดชั้นในหมดจนมาเห็นคลิปนี้ออผมบัง ชอบมากชีเสือกมาก ชอบโบอนางเก๋ฮ่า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 เข้ากับงานมาก โบสวยหุ่นดี สมงลูกสาว VICTORIAS Secret